ตอนนี้ฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมี ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้พัก ฉันขอขอบคุณทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัว ฉันมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ฉันเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ตอนนี้ฉันยิ้มให้กับตัวเอง ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่และมีคุณค่าในตัวเอง ฉันหายใจเข้าและออกอย่างสงบ ฉันไม่กังวลเรื่องอนาคต ฉันปล่อยวาง ฉันเลือกที่จะรักตัวเอง ฉันพอใจในสิ่งที่ทำได้ ฉันเป็นตัวของตัวเองในทางที่ดี ฉันปล่อยใจให้ผ่อนคลาย ฉันโอบกอดตัวเอง ฉันฟังเสียงหัวใจตัวเองเสมอ ฉันเปิดใจรับสิ่งดีๆ ฉันก้าวไปข้างหน้าด้วยความสุข ฉันมองเห็นความสวยงามในทุกวัน ฉันเชื่อในศักยภาพของตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีลมหายใจ ฉันเลือกมองโลกในแง่ดี ฉันพอใจกับสิ่งที่ฉันเป็น ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ตอนนี้ฉันสงบ ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ใจของฉันเบา สบาย ฉันยิ้มต้อนรับทุกความสุข ฉันให้ความรักกับตัวเอง ฉันมีทุกสิ่งที่ต้องการแล้ว ฉันใช้ชีวิตได้ดีแล้ว ฉันให้โอกาสตัวเองเสมอ ฉันกล้าที่จะเริ่มใหม่ ฉันยอมรับสิ่งที่ฉันเป็น ฉันฟังเสียงธรรมชาติรอบตัว ฉันมีพลังที่จะก้าวเดิน ฉันได้พักผ่อนใจอย่างเต็มที่ ฉันได้ทำเต็มที่แล้ว ฉันเลือกที่จะคิดบวก ในตอนนี้ ฉันผ่อนคลาย ฉันเห็นทุกประสบการณ์เป็นโอกาสในการเติบโต ฉันขอขอบคุณทุกการเดินทางที่ผ่านมา ฉันโอบกอดทุกความรู้สึก ตอนนี้ ฉันมีความสุข ตอนนี้ ฉันให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ตอนนี้ ฉันเชื่อมั่นในเส้นทางของฉัน ฉันยินดีต้อนรับโอกาสใหม่ๆ ฉันสร้างความสุขได้ทุกวัน ฉันพอใจตัวเอง ฉันเห็นแสงสว่างในทุกเรื่อง ฉันใส่ใจตัวเองเสมอ ฉันมีสุขภาพกายที่ดี ฉันเห็นความงดงามในตัวเอง ฉันพร้อมสร้างสิ่งดีๆในทุกๆวัน ฉันชอบเรียนรู้ ฉันเต็มที่กับทุกสิ่งที่ทำ ฉันกล้าจะเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ ฉันหายใจลึก และปล่อยวาง ฉันเลือกที่จะมีความสุขในแบบของตัวเอง ชีวิตในตอนนี้คือของขวัญ ตอนนี้ฉันผ่อนคลายความคิด ฉันมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง ฉันพอใจในตัวเอง ฉันขอขอบคุณทุกความก้าวหน้า ฉันมองเห็นโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความกล้าหาญ ฉันเห็นศักยภาพในตัวเอง ฉันยินดีกับสิ่งเล็กๆรอบตัว ฉันเป็นอิสระ ฉันมีพลังงานบวก ฉันยอมรับทุกอารมณ์ของตัวเอง ฉันมองโลกด้วยใจที่เปิดกว้าง ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านมา ตอนนี้ฉันเลือกทำความดีจากใจ ตอนนี้ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันมีพลังในการรับมือทุกสถานการณ์ ฉันพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ฉันปลดปล่อยอดีต ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันเห็นความงามในความเรียบง่าย ฉันรู้คุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว ฉันมีสติเสมอ ฉันมีความรอบคอบในการใช้ชีวิต ตอนนี้ฉันเข้าใจชีวิต ฉันมองเห็นความรักในทุกอย่าง ฉันเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล ฉันให้อภัยตัวเองและคนอื่น ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียน ตอนนี้ฉันมีความเข้มแข็ง ฉันยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ ฉันใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฉันรับฟังเสียงในใจเสมอ ฉันพอใจความเรียบง่าย ฉันเติบโตในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ตอนนี้ฉันพอแล้วกับทุกสิ่ง ตอนนี้ฉันพอใจในทุกสิ่งแล้ว ตอนนี้ฉันยอมรับในตัวเอง ในตอนนี้ฉันมีเพียงพอแล้ว